เริ่มถ่ายแล้วเริ่มถ่ายแล้วเดี๋ยวใครยกมือก่อนกูจะถ่ายไว้เป็นคนแรกเป็นหลักฐาน นี่เห็นหมด เห็นหมดนี่เห็นหมดกล้องครูใหญ่ พร้อมนะ พร้อมนะ ถ่ายแล้วนะตอนนี้ เอามือลงเอามือลงเตรียมตัวเอาจริงแล้ว ยก เอาวิว ก็ครูบอกว่ายกแล้วเมื่อกี้ อ้าวภูเขา อ้าวอะไรนะ อะ ข่าวใช่ไหมเอาใหม่ ข่าว อ้าวข่าว อ้าวทั้งหมดเตรียมตัว เอาจริงแล้วนั่งลงหมดทุกคนจริงสิทำไมจะไม่จริง ก็จริงแล้ว ฮะ เตรียมตัว นี่ข้อ6แล้วนะ เอาเงียบเตรียมตัว เดี๋ยวเสร็จแล้วลงไปเข้าแถวเลยนะ ลงไปเข้าแถวเลยนะ เสร็จแล้วลงไปเข้าแถวเลยนะ พอโจทย์นี้เสร็จ10 ข้อนะ เตรียมตัวจริงละ อ้าวนั่งลง ถ้ายังยกอยู่นี้ครูไม่พูดว่ายกครูไม่พูดเลย นี้ข้อ6ต่อนะเตรียมตัวข้อ6ทำไม ยก มีหลักฐานแล้วมีหลักฐานแล้วอันดาคนแรก คำว่าอะไร ภูเขา ภูเขา ถ่ายเป็นหลักฐานภูเขา ก็บอกว่าถ่ายจริงไม่เชื่อ อ้าวเตรียมตัวข้อต่อไป ข้อเท่าไหร่แล้วอ่ะ อ๋อข้อ7ข้อ7เงียบทำไมไม่เงียบครูไม่บอกอยู่อย่างนี้แหละมันต้องกลับบ้าน พร้อมนะ ยก อ้าวตามวิดีโอดิว คำว่าอะไร อ้าวสวยงาม
สวยงามครูแค่ค่ะแม่เขาจะเอาเก้าอี้ไปค่ะ
เตรียมตัวข้อต่อไป พร้อมนะ พร้อมแล้ว ข้อ8เหรอ เอาข้อ8
ค่ะไม่รู้ตั้งแต่ที่แรกบอกค่ะเลยครู
มันมี10ข้อนะตรงนี้ ทำไมอ่ะ
เมื่อไหร่ผมจะได้เรียน
เอานั่ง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 ดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆ เตรียมตัว เตรียมตัว นี่กูถ่ายอยู่นะ ยก เอาเอก
เอาคำว่า โทรทัศน์ครับ
โทรทัศน์ โทรทัศน์ โหกระดาน <laughs> ไม่เป็นไร เตรียมตัว เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
เอาก็ครูใช้เร็ว
ฮะ
ก็ครูนั่นแหละ
เอาเร็ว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  เร็วเร็วไง ฮะ ข้อ9แล้วเหรอเดี๋ยว จดไปพังเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเอาแอร์ เตรียมตัว นี่จดไปบ้างแล้วใช่ไหมนี่จดไปแล้วใช่ไหม จดไปแล้วใช่ไหม นั่งดีๆ ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ข้อ9แล้ว ข้อ9แล้ว ยก เปรี้ยว ฮะ อ้าวหนังสือ หนังสือ หนังสือ อ้าว สุดท้ายแล้วเตรียมตัว สุดท้ายแล้ว เตรียมตัวฮะมา เดี๋ยวใครยกก่อนไม่ต้องลงไปเข้าแถวเลย ไม่ต้องกลับบ้านอ่ะเตรียมตัว เอก อ่ะเตรียมตัวนะ อะไรอ่ะ ข้อ10แล้วตอนนี้
ครูน่าจะรู้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครูน่าจะรู้ตั้งนานครูบอกได้หลายครั้งแล้วนะ ครูบอก
บอกอะไรอ่ะ
โอ๊ยหนูปวดหัว ผมปวดหัวแล้วนะ ผมมึนไปหมดแล้วผมหัวจะ